ครับต่อไปขอเชิญคุณศุภณัฐ มินชัยนันท์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายศุภณัฐ มีนชัยนันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 9 พรรคก้าวไกลครับขออนุญาตปรึกษาหารือทั้งหมด 4 ประเด็นดังนี้นะครับขออนุญาตสไลด์ด้วยนะครับเรื่องที่1ครับคือปัญหาเรื่องของหลังคาเชื่อมนะครับระหว่างสถานี MRT สวนจตุจักรแล้วก็ BTS หมอชิตนะครับก็เป็นปัญหาคลาสสิกของเมืองไทยครับที่ออกแบบมาผิดพลาดนะครับไม่มีการทำการเชื่อมโยงภายในสถานีให้เรียบร้อยนะครับทำให้คนต้องเดินออกมาจากสถานีตากฝนเพื่อไปเปลี่ยนสายนะครับก็ล่าสุดทางกทมแจ้งว่าจะมีการสร้างหลังคานะครับแต่ก็พูดแบบนี้มาค่อนข้างนานแล้วแต่เนื่องจากว่ากทมติดปัญหาเรื่องของการแก้ไขแบบครับเลยบอกให้ประชาชนทนรอต่อไปก่อนครับผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็ต้องฝากทางกทมให้รีบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการติดตั้งเต็นท์ชั่วคราวครับมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับเรื่องที่2ครับคือเรื่องของศาลารอรถเมล์ของกรมทางหลวงนะครับก็ตอนนี้ต้องบอกว่ากทมมีการใช้ศาลารูปแบบรุ่นใหม่แล้วนะครับก็มีไฟส่องสว่างมีจอมีป้ายบอกทางอย่างดีครับแต่เนื่องจากว่าถนนบางเส้นนั้นเป็นของถนนของกรมทางหลวงนะครับอย่างเช่นรามอินทราแจ้งวัฒนะวิภาวดีนะครับก็ทำให้กทมไม่สามารถเข้าไปเปลี่ยนศาลาเป็นรูปแบบใหม่ได้นะครับประชาชนก็ต้องทนใช้รูปแบบเก่าอยู่นะครับผมก็ฝากกรมทางหลวงนะครับดำเนินการแก้ไขเป็นรูปแบบใหม่ด้วยนะครับเรื่องที่3ครับก็เป็นปัญหาเรื่องของศาลารอรถเมล์เหมือนกันครับแต่เป็นเรื่องของศาลารอรถเมล์แบบชั่วคราวนะครับในหลายพื้นที่เราก็เห็นศาลาชั่วคราวก็คือเป็นเต็นท์เขียวนะครับหรือบางพื้นที่ก็เห็นว่ามีป้ายแต่ว่าไม่มีศาลาไม่มีเต็นท์เลยนะครับก็สาเหตุหนึ่งเนื่องจากว่ามีเรื่องของร้านค้าในบริเวณดังกล่าวนั้นนะครับก็คือร้านเขาโดนบังก็ทำให้มียอดขายตกก็เลยมีการไปร้องเรียนกับกรมขนส่งทางบกก็ดีหรือว่าไปวิ่งเต้นต่างๆก็ดีนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะติดตั้งเรื่องของศาลาได้นะครับตรงนี้ก็น่าเห็นใจนะครับก็อยากให้ทางกรุงเทพมหานครกับกระทรวงคมนาคมนะครับก็ลองปรึกษากันดูครับว่าจะหาทางแก้ไขมีการออกระเบียบในการจ่ายชดเชยเยียวยาอย่างไรได้บ้างนะครับแต่ในส่วนของการทำศาลานะครับก็ต้องแจ้งหน่วยงานว่ายังต้องดำเนินการต่อไปเพราะเราไม่สามารถให้ประโยชน์ของบุคคลอยู่เหนือประโยชน์ของสาธารณะได้นะครับเรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องของที่จอดรถบริเวณสถานีรถไฟฟ้านะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายสีม่วงที่มีกำลังสร้างอยู่หรือว่าสายสีเขียวต่อขยายหรือสายสีแดงที่มีการพยายามที่จะอนุมัติแล้วก็ผลักดันต่อไปนะครับตรงนี้ก็ควรวางแผนให้ครบลูปในการมีการทำเรื่องของที่จอดรถให้เพียงพอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีแต่สถานีแต่ไม่มีที่จอดรถมันก็จะมีคนขึ้นน้อยนะครับยังไงผมก็ฝากหน่วยงานต่างๆด้วยครับขอบคุณครับ